เอาคืนมาให้ได้ เอาคืนให้ได้ก่อน
เล่นดีแล้วเล่นดีแล้ว
มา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 
ชี้เลยชี้เลย มามัม บ้ามเข้ามาเอากัน เออ
มันตายเอง
บอลแจ้บอลแจ้
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
บอลแจ้บอลแจ้วินวินวิน
ตบให้ตายตบให้ตาย
หลัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ออกไม่ออกลงอยู่
ตายเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ตบดิ
ใจเย็นใจเย็น กำลัง
ใจเย็น
อะไรวะ
ตบแรงๆดิ
หลัง ตอน หลามลองหลาม นี่แหละหยอดลงหน้านี่ตัวเจ้ากันนะ
เปลี่ยนตัว ไม่ได้ขอเวลานอก
คนไม่ถือบอลคนไม่ถือบอลกูดูทรงละ
ดูทรงดีว่า
หลัง
ไม่ตบเลย โอ้ย หมดไปตี อุ้ย หมดโต๊ะแก
เก็บหลังหน่อย
ป้าให้ตาย
ไอ้วะ แกหลัง
ตบให้ตาย
ต่อ ตีให้ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแรงเหลือ ไปเลย
เข้าใจจะ8 วิ
กำลังได้เข้ามากันดิ สวยบาม ตีให้ตายแบบนี้ บอลตี ออก ตีให้ตายแบบนี้แหละ
เล่นกันดีมากเล่นกันดีมากสุดยอดครับ
ตีให้ตายแบบนี้แหละ
กูยังไม่ทันได้ตีเลยกูลงหลังอีกแล้ว
ใครลูกละ100ใครบอกไม่รู้
ใครตีวะตัวนี้ปะ11เจ็บเจ็บเจ็บ
แกเข้าใจลูก
ดูหลังเดี๋ยวตัน เสิร์ฟชัวร์เสิร์ฟชัวร์
เจอมัน
ฆ่าให้ตาย สวยเกมสวย เก็บหลัง
ตายเองละตายเอง
บอลแก้บอลแก้
ตบ
เก็บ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  แก้หลังแก้หลัง หลัง เก็บเก็บเก็บ รอรอรอ บอลตีบอลตี ระวังระวัง แกวิน โอ้ย
พยายามเติมให้ได้นะ
ตีแล้วตีแล้ว
อุ้ย หัว
สวยบอล
ตีตีให้ตาย